เมื่อหุ้น GULF แตกพาร์มีผลยังไง ใครสนใจเรื่องนี้ไปติดตามได้ในคลิปนี้ละค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ ก็จะมีผลงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยเรื่องหุ้นและกองทุนแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ หลายคนเนี่ยก็น่าจะได้เห็นข่าวว่าหุ้น GULF หรือบริษัท GULF Energy Development เนี่ยมีการแตกพาร์มีผลวันที่ สิบหก เมษายน หกสาม ที่ผ่านมานะคะ แล้วการแตกพาร์เนี่ยคืออะไร ถ้าเรามีหุ้น GULF อยู่เนี่ยจะส่งผลยังไงกับหุ้นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มเข้าใจกันก่อนค่ะว่าแล้วราคาพาร์เนี่ยมันคืออะไร ราคาพาร์คือมูลค่าเริ่มต้นของกิจการ โดยไปจดทะเบียนกับรัฐว่าจะมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ และจะมีกี่หุ้น ดังนั้นเนี่ยราคาพาร์เนี่ยก็จะถูกคิดมาจากทุนจดทะเบียนว่ามีกี่บาทนะคะ แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดที่มี เช่น ถ้าบริษัทชูใจเนี่ยมีทุนจดทะเบียนทั้งหมด หนึ่งล้านบาท แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่งแสน หุ้น ราคาพาร์เนี่ยก็จะเท่ากับ หนึ่งล้านบาท หารด้วยจำนวนหุ้นก็คือ หนึ่งแสน หุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นราคาพาร์ของบริษัทชูใจก็คือ สิบ บาท แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ บริษัทชูใจบอกว่าจะมีทั้งหมด หนึ่งล้านหุ้น ราคาพาร์ของบริษัทชูใจเนี่ยก็จะเท่ากับทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท หารด้วยจำนวน หนึ่งล้านหุ้น ราคาพาร์ก็จะเท่ากับ หนึ่ง บาทแทนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ายิ่งมีจำนวนหุ้นมากๆเนี่ยก็จะยิ่งทำให้ราคาพาร์เนี่ยต่ำลงนะคะ แล้วราคาพาร์สูงหรือต่ำจะดีกว่ากัน จริงๆแล้วเนี่ยราคาพาร์เนี่ยถ้าไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมมากไปกว่าเรื่องของว่าเออมีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่และมีทั้งหมดกี่หุ้นเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้เป็นการบอกว่าราคาพาร์สูงหรือต่ำจะดีกว่ากัน และก็ไม่ได้ทำให้ราคาหุ้นแพงขึ้นหรือว่าถูกลงเลยนะคะ เพราะว่าความถูกแพงของกิจการนั้นเนี่ยต้องเทียบกับมูลค่าพื้นฐานของกิจการ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยราคาพาร์ก็อย่างที่บอกค่ะ มันคือทุนจดทะเบียนหารด้วยจำนวนหุ้น เพราะฉะนั้นมันก็บอกข้อมูลได้แค่นั้น แล้วราคาพาร์คือราคา ไอ พี โอ หรือเปล่า ไอ พี โอ หรือ Initial Public Offering เนี่ยก็คือเป็นการเสนอขายหุ้นใหม่ให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกนะคะ ราคาพาร์ก็ไม่ใช่ราคา ไอ พี โอ อยู่ดีค่ะ เพราะราคาพาร์คือมูลค่าเริ่มต้นของบริษัท แต่การนำมาเสนอขายให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยว่าจะขายหุ้นละเท่าไหร่ดีนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินมูลค่าของกิจการนั้นเนี่ยในลักษณะต่างๆ แล้วก็คิดออกมาอีกทีนึงว่าควรจะขายหุ้นให้ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยหุ้นละกี่บาท เพราะฉะนั้นราคาพาร์ก็ไม่ใช่ราคา ไอ พี โอ เหมือนกันนะคะ และส่วนที่ขายได้เกินราคาพาร์เนี่ย อย่างเช่นบริษัทชูใจ ถ้ามีทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท มีหุ้นทั้งหมด หนึ่งแสน หุ้น ราคาพาร์คือ สิบ บาท บริษัทชูใจจะนำเข้ามาเสนอขายให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรก ก็ประเมินมูลค่ากิจการนู่นนี่นั่นบวกความพรีเมียมความนิยมต่างๆแล้วเนี่ย ดูว่า เออ พี อี ของอุตสาหกรรมนั้นในตลาดหุ้นเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็คิดออกมาสละตะรวมๆแล้ว บอกว่าจะขายทั้งขายเนี่ยราคาหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่ขายเกินราคาพาร์ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ราคาพาร์คือ สิบ บาท แต่จะขายหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนที่เกินราคาพาร์แต่ละหุ้นที่ เก้าสิบ บาทเนี่ย ก็จะถูกไปบันทึกอยู่ในงบการเงินในส่วนของงบดุลนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าส่วนเกินมูลค่าหุ้น ซึ่งส่วนเกินมูลค่าหุ้นเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้นเหมือนกันนะคะ แล้วการแตกพาร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และจะส่งผลต่อหุ้นนั้นเนี่ยยังไง การแตกพาร์เนี่ยก็คือการทำให้จำนวนเงินที่เราต้องใช้แต่ละครั้งในการซื้อขายหุ้นเนี่ยลดลง มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้มีการซื้อขายหุ้นได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้มูลค่ารวมในพอร์ตของคนที่ถือหุ้นอยู่เดิมเปลี่ยนแปลงไป หรือทำให้มูลค่าของกิจการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไป เพียงแต่อาจจะทำให้ราคาหุ้นที่เป็นหลักร้อยเนี่ยลงมาเหลือหลักสิบบาทได้ มันก็จะซื้อขายหุ้นได้ง่ายขึ้น เพราะว่าปกติเวลาเราจะซื้อขายหุ้นแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องซื้ออย่างขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยหุ้นนั่นเองนะคะ ทำให้จำนวนเงินที่ต้องใช้ซื้อขายเนี่ยน้อยลง ในแต่ละครั้ง เช่นตัวอย่างเดิมนะคะ บริษัทชูใจเนี่ยทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านบาท มี หนึ่งแสน หุ้น ราคาพาร์ สิบ บาท ต่อมาเนี่ยกิจการก็ไปได้ด้วยดีค่ะ ทุกคนก็หันมาสนใจหุ้นของบริษัทชูใจ ราคาหุ้นของบริษัทชูใจเนี่ยก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆในตลาดนะคะ กลายเป็นหุ้นละ สี่ร้อย บาท เราก็จะเห็นว่า เอ้ย หุ้นละ สี่ร้อย บาทเนี่ย ถ้าเราจะซื้อหุ้นบริษัทชูใจครั้งละ หนึ่งร้อย หุ้นเนี่ย เราก็ต้องใช้เงินทั้งหมดครั้งละ สี่หมื่น บาท เพื่อที่จะซื้อหุ้นบริษัทชูใจ หนึ่งร้อย หุ้นนั่นเองนะคะ บริษัทชูใจเนี่ยก็เลยอยากจะเพิ่มสภาพคล่องให้มีการซื้อขายได้ง่ายขึ้น ก็ประกาศว่าจะแตกพาร์จาก สิบ บาทเดิมเหลือ หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้จำนวนหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสน หุ้น กลายเป็น หนึ่งล้านหุ้น ก็คือเพิ่ม สิบ เท่า เพราะว่าทุนจดทะเบียนของบริษัท ชูใจเนี่ยก็ยังเท่าเดิมคือ หนึ่งล้านบาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาหุ้นเดิมที่ สี่ร้อย บาท ก็จะลดเหลือ สี่สิบ บาท เพราะว่าก็ถูกหารด้วย สิบ เหมือนกันนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีหุ้นบริษัทชูใจอยู่เนี่ย ตอนก่อนแตกพาร์ราคาหุ้นละ สี่ร้อย บาท สมมติเรามีอยู่ หนึ่งร้อย หุ้น หลังจากแตกพาร์เนี่ย ราคาหุ้นก็จะลงมาอยู่ที่ สี่สิบ บาท แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเราจะได้หุ้นเพิ่มขึ้นเข้ามาในพอร์ตของเราเป็น หนึ่งพัน หุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามูลค่าหุ้นของบริษัทชูใจที่เราถืออยู่เนี่ยก็คือเท่าเดิมนั่นเอง เพราะเดิมก่อนแตกพาร์คือ สี่ร้อย บาทคูณ หนึ่งร้อย หุ้นคือ สี่หมื่น บาท หลังแตกพาร์ ถึงราคาหุ้นต่อหุ้นเราลดลงเป็น สี่สิบ บาท แต่เราจะได้หุ้นเพิ่มเข้ามาในพอร์ตกลายเป็นจาก หนึ่งร้อย หุ้นเป็น หนึ่งพัน หุ้น ก็จะมูลค่าก็ยังเท่าเดิมก็คือ สี่หมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งราคาหุ้นและก็จำนวนหุ้นที่ปรับใหม่หลังแตกพาร์เนี่ยก็จะเข้ามาในพอร์ตของผู้ถือหุ้นเดิมแบบอัตโนมัตินะคะ ในวันที่เขาประกาศว่าการแตกพาร์นั้นเนี่ยมีผลวันไหน โดยที่เราเนี่ยก็ไม่ได้ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ได้ต้องไปยื่นเอกสารหรือทำอะไรเพิ่มเติม มันเข้ามาโดยอัตโนมัติ กลับมาดูตัวอย่างของบริษัท GULF กันค่ะ หุ้น GULF เนี่ยก่อนการเปลี่ยนแปลงมูลค่าหุ้นที่ตราไว้ เราก็จะเห็นว่าทุนจดทะเบียน ก็คือเท่านี้มูลค่าที่ตราไว้เนี่ยก็คือราคาพาร์นั่นเองนะคะ คือ ห้า บาทต่อหุ้น จำนวนหุ้นเนี่ยมีทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม หุ้นนะคะ หลังการเปลี่ยนแปลงมูลค่าหุ้นที่ตราไว้ เราก็จะเห็นว่าทั้งทุนจดทะเบียนทุนที่ออกแล้วชำระแล้วเนี่ยเท่าเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนในตารางนี้ก็คือ มูลค่าหุ้นที่ตราไว้หรือราคาพาร์ เพราะว่ากราฟเนี่ยจะมีการประกาศว่ามีการได้มีการประกาศว่าจะมีการแตกพาร์จาก ห้า บาทต่อหุ้น ลงมาเป็น หนึ่ง บาทต่อหุ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าราคาพาร์ลดลงไป ห้า เท่า เพราะฉะนั้นเมื่อทุนจดทะเบียนเท่าเดิมจำนวนหุ้นก็เลยเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยขึ้นมา ห้า เท่านะคะ ก็คือคูณ ห้า ไปจากจำนวนหุ้นเดิมนั่นเอง มาดูกันว่าถ้าเราเป็นผู้ถือหุ้น GULF อยู่เดิมเนี่ยเรามีสมมุติเรามี หนึ่งร้อย หุ้น ราคาปิดณวันที่ สิบห้า เมษายน หกสาม เนี่ยซึ่งเป็นวันก่อนที่การแตกพาร์จะมีผลเนี่ยราคาหุ้นของ GULF เนี่ยอยู่ที่ราคาหุ้นละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า บาทนะคะ เพราะฉะนั้นมูลค่าหุ้น GULF ที่เราถืออยู่ หนึ่งร้อย หุ้นเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า บาท หรือก็คือเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ และเมื่อวันที่การแตกพาร์มีผลคือวันที่ สิบหก เมษายน หกสาม ที่เขาประกาศไว้ ในพอร์ตหุ้นเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจำนวนหุ้นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย หุ้นจากหนึ่ง ร้อย หุ้นเดิมนะคะ เพิ่มเป็น ห้าร้อย หุ้นก็คือเพิ่ม ห้า เท่าจากเดิม ส่วนราคาหุ้นเนี่ยก็จะปรับลดลง ห้า เท่าจากเดิมเหมือนกันค่ะ ก็จะลงมาอยู่ที่ ส สิบสี่จุดเก้า บาท จากเดิมที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า บาทนะคะ ก็คือลดลงมา ห้า เท่า เพราะฉะนั้นเมื่อคิดมูลค่าหุ้น GULF ที่เราถืออยู่เนี่ย ก็จะเท่าเดิมค่ะ ห้าร้อย หุ้นคูณ สามสิบสี่จุดเก้า บาทนั่นเอง ดังนั้นการแตกพาร์เนี่ยเป็นเพียงแค่ทำให้ราคาหุ้นที่เราซื้อขายกันเนี่ยมันสะดวกแล้วก็คล่องกว่าเดิมนั่นเอง ไม่ได้ทำให้มูลค่าหุ้นเดิมที่เราถืออยู่เนี่ยต่างไปจากเดิมเลยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานของทางเพจด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจการลงทุนหุ้นแนวพื้นฐานนะคะ การอ่านงบการเงิน การอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง การประเมินมูลค่าหุ้น สามารถไปลงทะเบียนเรียนกันได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ Skill Lane นะคะ ชื่อคอร์สออนไลน์ iInvestor ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ